มีเหตุการณ์ลุงหัวร้อน ยิงรถที่ขับปาดแต่บังเอิญว่าแกยิงผิดคันนะฮะคันที่โดนยิงแล้วได้รับบาดเจ็บไม่เกี่ยวอะไรกับแกเลย
อืม
นี่ฮะอันนี้คือรถคู่กรณีใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ ก็คือ
โอ้มาแล้วฮะ
เนี่ย ถูกปาดหน้า แกเลยคงแบบโกรธแหละ ว่ามาขับปาดหน้าแก
ชื่อว่าลุงสิทธิชัยอายุหกสิบปี หลังจากนั้นอันนี้คือกำลังปาดกันใช่ไหมผู้ก่อเหตุ
ใช่
แล้วก็มีคู่กรณีมีเสียงไม่เปิดเสียงขึ้นมาเลยฮะ และเดี๋ยวหลังจากนั้นจะเห็นเก๋งสีดำชะลอยิงนะฮะ ขับเร็วเหมือนกันนะ
โอ้
นี่ขัดกับอายุเลยอายุหกสิบน่าจะสโลหน่อย แต่นี่ขับเหมือนกับวัยรุ่นเลย และหลังจากนั้นเอาดูช็อตยิงเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวเวลาหมด อุ้ย
เฮ้ยพี่พี่โดนยิงว่ะ พี่โดนยิงว่ะ
ครับนี่คือกล้องของรถคันโดนยิงได้ยินเสียงพี่โดนยิงว่ะเดี๋ยวเพย์ภาพไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ใช่ น่าจะเป็นจังหวะนี้ค่ะ
นี่ฮะ
เทียบข้าง
เฮ้ยพี่พี่โดนยิงว่ะ พี่โดนยิงว่ะ
ครับดูภาพที่เกิดเหตุเลยนะฮะคนที่รับบาดเจ็บเนี่ยชื่อว่าทางด้านพี่ธวัชชัยมันจะมีภาพที่เขาลงมาจากรถใช่ไหมเอาเปิด
เออ แล้วก็มี มีรูที่แขนถูกยิง มีมือที่เปื้อนเลือดด้วย
นี่ แล้วเก๋งของลุงอ่ะยิงผิดคันเพราะตอนแรกนี่ฮะ
ครับเขามีปัญหากับคนอื่น แล้วทีนี้เขายิงยิงคนผิดนะครับ เอาโทรโทรหาไหนพี่ พี่ผมเลิกเสื้อแขนเสื้อให้ผมหน่อย เออเขายิงผมนะครับ ยิงแขนนะทะลุเลย ให้พี่เลิกขึ้นอีกหน่อย ผมวิ่งของผมไม้ปกตินะครับ เขาน่าจะมีปัญหาคนอื่น ครับเขามีปัญหากับคนอื่น
คุณผู้ชมฮะอันนี้คือทางคนเจ็บเนี่ยนะฮะอัดคลิปเอาไว้รูมีรูที่แขนเอาดูคลิปตอนตำรวจมาคุยกับเก๋งของลุงเลยฮะเอาคลิปขึ้นมาก่อนนะฮะโดยหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจเองไปคุมตัวคุณลุงวัยหกสิบปีใช้ปืนจุดสามแปดฮะที่ยิงทางด้านคุณธวัชชัยเจ้าตัวยอมรับนะฮะว่าเป็นการยิงผิดคันโดยเบื้องต้นเนี่ยเราเองเนี่ยได้มีโอกาส
แล้วทีนี้เขายิง ยิงคนผิดนะครับ
ค่ะ
นี่ใช่ไหมตอนตำรวจมานี่คุณลุงนะฮะเอาเปิดเสียงขึ้นมาเต็มจอเลยฮะเปิดขึ้นมาเต็มจอ
ผมวิ่งตามมาคันนี้พี่พี่คนนี้มา ผมแซงพี่คนนี้มาแล้วผมก็กำลังแซงรถน้ำมัน ผมมีกล้องครับ ผมมีกล้อง ไม่ต้องห่วง เขายิงผมนะครับ ตรงนี้เสียเลือดมากเลย ดูนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนคนเจ็บอัดคลิปฟังเสียงสัมภาษณ์คนเจ็บเลยนะครับคุณธวัชชัยฮะที่บอกว่าผมไม่ได้ขับรถปาดกับลุงเลยแต่เข้าใจว่าลุงจำผิดแล้วลุงบีบแตรหลังจากนั้นขับเข้ามาประกบแล้วก็เกิดการยิงกันเกิดขึ้นยังถามเขาเลยว่าพี่ยิงผมทำไมส่วนคุณลุงบอกว่าโมโหมีปัญหากับรถบรรทุกผมก็ตอบกลับลุงไปว่าลุงมีปัญหากับรถพ่วงอีกคันไม่ใช่เหรอครับทำไมลุงยิงผิดตัวเหตุการณ์ทั้งหมดผมก็มีอารมณ์เหมือนกันตอนลงไปถามปรากฏลุงไม่ยอมขอโทษสักคำฝากถึงคุณลุงว่าลุงอย่าทำอะไรแบบนี้เลยเพราะคนอื่นเดือดร้อนส่วนเรื่องอารมณ์เนี่ยคุณลุงก็อายุมากแล้วขอให้ใจเย็นๆโชคดีนะที่ยังโดนแขนผมไม่ได้โดนจุดสำคัญลองฟังเสียงเจ้าตัวอธิบายเรื่องนี้หน่อยฮะ
ครับเขามีปัญหากับคนอื่น
ถามเขาว่าพี่
แล้วทีนี้เขายิง
พี่ยิงผมทำไมผมเขาบอกว่า
ยิงคนผิดนะครับ
โมโหเขาพูดเขาพูดขึ้นมาว่าโมโหครับ โมโห แล้วเขาบอกเขามีปัญหากับรถบรรทุกนี่ผมก็บอกเอ้าพี่พี่มีปัญหากับรถบรรทุกไม่ใช่คันของผมนะมันมันผิดคันพี่กับรถพ่วงผมก็บอกว่าพี่มันมีปัญหากับรถพ่วงไม่ใช่หรออะไรเงี้ยครับ ผมก็บอกเขา แต่พี่พี่ยิงผิดตัวนะผมผมไม่ใช่คันที่ว่าพี่มีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยครับคำขอโทษไม่มีนะครับเบื้องต้นก็คือไม่ไม่ไม่ได้พูดคำว่าขอโทษแบบนี้ก็เหมือนตั้งใจครับตั้งใจพยายามฆ่าผมหรือเปล่าพูด ถ้าพูดคำนี้ก็อาจจะได้นะพี่เพราะว่าเห็นจากหลักฐานอะไรแล้วก็เขาก็น่าจะตั้งใจแหละเพราะว่าเขา รถกระจก แอบซ้ายผมแซงเพื่อรถกระจกรถกระจก แล้วก็ยิงผมเลย
คุณผู้ชมครับอ่ะแล้วยังไงต่อนะเมย์วันนี้
คือนี่เห็นปลอกกระสุนอยู่เนี่ยทะลุรูแล้วเมื่อกี้ก็คือเหมือนปลอกกระสุนอยู่ที่พื้นของรถพ่วงในขณะที่หยดเลือดก็อยู่ที่พื้นของรถพ่วงนี่รูกระสุนทะลุมาแบบนี้เลยนะคะ
ไหน อุ้ย คุณผู้ชมครับทางด้านของคุณลุงเองเนี่ยแกไม่ได้หนีนะฮะแล้วตำรวจก็ได้ควบคุมตัวแกเอาไว้จริงๆมันจะมีคลิปที่ตำรวจคุยกับคุณลุงอ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ลองเปิดขึ้นมาหน่อยสิฮะเมื่อกี้จะเป็นคลิปคนเจ็บนะฮะเขาถามคุณลุงว่าลุงยิงผมทำไม
ค่ะ อืม
แล้ววันนี้คือเจ้าตัวไปแจ้งความเมื่อตอนเย็นคุณอภิรักษ์นักข่าวเราเนี่ยก็เลยไปคุยกับคนเจ็บ ขณะเดียวกันเนี่ยได้ไหมฮะคลิปที่ตำรวจคุยกับลุงนะฮะเดี๋ยวเปิดภาพขึ้นมาด้วย ประเด็นก็คือพ่อของคนเจ็บเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะฮะเพราะเขาบอกว่าลูกชายโทรศัพท์มาบอกพ่อพ่อผมโดนยิงลูกชายทำงานก็คือขับรถขนส่งไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนลุงไม่ควรจะใจร้อนเพราะถ้าเกิดลูกเขาตายใครจะรับผิดชอบฝากตำรวจดำเนินคดีนะฮะอย่างตรงไปตรงมามีเสียงคุณพ่อของคนเจ็บด้วยก็คือคุณวิโรจน์ลองฟังดูหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ยิง รู้สึกตกใจมากครับผม ตกใจมากว่าเอ๊ะลูกทำไมถึงถูกยิงเพราะว่าเราวิ่งงานขนส่งเราไม่เคยมีเรื่องกับใครก็อยากฝากถึงคู่กรณีว่า ทำแบบนี้ ใจร้อนเกินไปหรือเปล่าแล้วถ้าเกิด ไปโดนจุดสำคัญ ก็น่าจะมีการสูญเสียชีวิตขึ้นนะครับไม่อยากให้เกิดอีกครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือคลิปคนเจ็บตอนที่เขาถ่ายตัวเองไว้เป็นหลักฐานนะฮะตอนที่เกิดเหตุเลยเนี่ยลองฟังดูหน่อยนะฮะ
ค่ะ
นี่
โดนยิงครับ โดนยิงครับพี่
คุณผู้ชมครับอ่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนคุณลุงเองเดี๋ยวคงจะต้องไปติดต่อนี่ฮะอันนี้ตอนตำรวจมาแล้วใช่ไหมไหนดูบรรยากาศหน่อยนะฮะ
น่าจะ ไม่จบกันง่ายๆครับ โอ้เราทำงานสุจริตแบบนี้แย่เลย สวยมาก
หัวหัวลูกกระสุนอยู่บนรถอ่ะหัวกระสุนบนรถใช่ไหม
ใช่ครับพี่ บัตรนะนะเดี๋ยวพี่ผมเอาให้ ผมไหวอยู่พี่แต่แค่ยกแขนไม่ขึ้นพี่ ใช่ใช่ครับเนี่ยลูกกระสุนอยู่ตรงที่เท้าครับพี่ นี่พี่รอยรอย
เฉยอย่าขยับที่มานั่งเฉย
นี่รอยยิงรอยยิงโดนตรงหัวเก่งที่ทะลุนะครับ
อ่ามานั่งเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บหัวให้ผมก่อนนะ
อยู่ปักธงชัยครับพี่
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ตำรวจคุมตัวคุณลุงแล้วนะฮะ